สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ กลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะ เกี่ยวกับฮาคิรูปแบบใหม่ลูฟี่ ที่เขาน่าอาจจะมีความสามารถและก็พลังรูปแบบใหม่ ที่เขาเนี่ยจะได้ใช้ในภาคเอลบาฟอะไรแบบนี้ก็เป็นได้นะฮะ เพราะว่าในเนื้อหาในภาคเอลบาฟเราก็จะได้เห็นนะว่าในภาคนี้เนี่ยมันคือภาคที่ปูเรื่องราวเกี่ยวกับเผ่าคนยักษ์และก็ปูเรื่องราวเกี่ยวกับเทพดวงอาทิตย์นิกะซึ่งนั่นก็หมายความว่าเนื้อหาในภาคเอลบาฟเรื่องราวของลูฟี่กับเรื่องราวของเทพดวงอาทิตย์นิกะมันก็จะเป็นเรื่องราวที่มันเด่นแล้วก็ได้มีการเปิดเผยมาหลังจากนี้ใช่ไหมฮะ ซึ่งในตอนนี้ก็จะได้มีการเกริ่นนำแล้วนะว่าลิดลี่เนี่ยเธอนั้นอยากเห็นร่างสีขาวของลูฟี่ซึ่งนั่นก็เพราะว่านักรบคนยักษ์ในอดีตเนี่ยก็เคยมีคนหนึ่งที่ใช้ร่างสีขาวแบบนี้ในการต่อสู้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นจากเรื่องราวพวกนี้ก็เหมือนกับว่าจะเป็นการเปิดเผยและก็ปูเรื่องราวนะว่าจอบอยคนก่อนในอดีตเนี่ยเขานั่นคือเผ่าคนยักษ์ที่ใช้ร่างสีขาวหรือว่าเทพดวงอาทิตย์นิกาในการต่อสู้ และนั่นก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันเชื่อมโยงนะว่าลูฟี่ในภาคเอลบาฟเนี่ยเขานั้นกำลังจะได้รับความสามารถใหม่และก็พลังใหม่ในตอนที่เขานั้นได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับจอบอยคนก่อน และก็นิกาคนก่อน เกี่ยวกับความสามารถที่เขานั้นใช้ในอดีตอะไรแบบนี้หรือไม่ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนั้นก็จะน่ารู้นะว่าหลังจากนี้เนี่ยความสามารถและก็พลังลูฟี่ในภาคเอลบาฟมันจะได้มีการเพิ่มขึ้นขนาดไหนแล้วก็ลูฟี่เนี่ยเขานั้นจะมีความสามารถและก็พลังร่างใหม่หรือว่ามีร่างเกียร์ใหม่ที่เป็นเกียร์หกอะไรแบบนี้หรือเปล่านะฮะ แต่ว่าเรื่องราวหนึ่งสิ่งที่ไม่น่าสนใจเนี่ยนั่นก็คือเรื่องราวที่ว่าจอบอยคนก่อนนอกจากความสามารถเทพดวงอาทิตย์นิกาที่เป็นความสามารถที่ได้มีการเกิดที่เอลบาฟเพื่อนๆอย่าลืมนะว่าเนื้อหาก่อนหน้านี้ที่เอเคสมันก็จะได้มีการปูเรื่องราวเกี่ยวกับจอบอยคนก่อนเหมือนกัน ซึ่งนั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับเอมเมดที่ได้มีการพูดถึงจอบอยและก็เรื่องราวในอดีตใช่ไหมฮะ โดยที่เรื่องราวพวกนี้นี่ก็จะได้มีการเชื่อมโยงไปสู่เอมเมดที่เขานั้นได้ใช้ปมเชือกที่มันผนึกเอาไว้ และสิ่งที่มันได้ผนึกเอาไว้ด้านในนั้นเนี่ยนั่นคือฮาคิราชันที่เป็นสายฟ้าสีดำของจอบอย ซึ่งเราก็จะได้เห็นนะว่าในตอนนั้นเนี่ยฮาคิราชันของจอบอยคนก่อนมันคือพลังที่ยิ่งใหญ่ขนาดที่ว่าฮาผู้เฒ่าเนี่ยยังต้องหวาดกลัวและที่สำคัญที่สุดขนาดท่านอิมที่อยู่ห่างไกลแสนไกลเนี่ยเขานั้นยังหวาดกลัวแล้วก็ตกใจกับฮาคิราชันของจอบอยเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นการที่เนื้อเรื่องในภาค เอ เค นั้นปูเรื่องราวมาขนาดนี้เนี่ยมันก็น่าจะเป็นเรื่องราวเชื่อมโยงไปสู่เนื้อหาในภาคเอลบาฟซึ่งก็อย่างที่บอกไปนะว่าเนื้อหาในภาคเอลบาฟเนี่ยมันมีโอกาสสูงมากที่ลูฟี่เขานั้นจะได้รับความสามารถและก็พลังใหม่และแบบนี้ แต่ว่าก็อาจจะมีหลายๆคนที่ลืมไปนะว่าที่ เอ เค เนี่ยมันได้มีการปูเรื่องราวเกี่ยวกับฮาคิราชันของจอบอยคนก่อนเอาไว้ และยิ่งไปกว่านั้นเนื้อหาก่อนหน้านี้เนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่เราได้เห็นนะว่าฮาคิลูฟี่มันค่อยๆพัฒนาแล้วก็มีขั้นสูงขึ้นมาใช่ไหมฮะ ซึ่งเราก็จะได้เห็นนะว่าฮาคิสังเกตเนี่ยมันได้กลายเป็นขั้นสูงจะทำให้ลูฟี่นั้นมองเห็นอนาคต และต่อมาฮาคิเกาะมันก็ได้กลายเป็นขั้นสูงจะทำให้ลูฟี่เขานั้นสามารถโจมตีศัตรูจากภายในได้ แต่ว่าเนื้อหาในภาควาโนฮาคิราชันเนี่ยมันก็แค่เป็นความสามารถที่ลูฟี่นั้นได้เรียนรู้นะว่าฮาคิราชันมันสามารถใช้เคลือบร่างกายและก็ใช้ในการต่อสู้ได้เหมือนกันนะฮะ แต่ว่าดูเหมือนว่าฮาคิราชันของลูฟี่เนี่ยมันจะยังสามารถพัฒนาและแข็งแกร่งได้มากกว่านี้ เพราะว่าไม่ว่าจะเป็นก่อนหน้านี้ที่แชงเขานั้นใช้ฮาคิราชันแล้วก็จะได้เห็นว่ามันเนี่ยเป็นความสามารถและก็พลังที่มันเหนือกว่าลูฟี่ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่มันชัดเจนที่สุดเนี่ยนั่นก็คือฮาคิราชันของจอบอยคนก่อนมันมีความสามารถและก็พลังที่เหนือกว่าลูฟี่อย่างเห็นได้ชัดนะฮะ และก็ในเนื้อหาในภาคเอลบาฟเนี่ยมันมีโอกาสที่น่าลุ้นนะว่าเหล่าคนที่แข็งแกร่งคนระดับตำนานหรือแม้กระทั่งสคอปเปอร์กาบันเนี่ยพวกเขาอาจจะปรากฏตัวมาที่เอลบาฟแล้วก็สอนเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับฮาคิราชันให้กับลูฟี่ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้มันน่าสนใจนะที่เอลบาฟเนี่ยลูฟี่เนี่ยจะมีความสามารถฮาคิราชันที่มันได้เพิ่มระดับไปอีกขั้นแล้วก็มีความแข็งแกร่งที่มันมากขึ้นกว่าเดิมหรือเปล่ายังไงเรื่องราวพวกนี้เราคงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันต่อไปนะฮะ โอเคและนี่ก็จะเป็นเนื้อหาและก็เรื่องราวทั้งหมดที่เราจะได้มาคุยแล้วก็วิเคราะห์กันในคลิปนี้ซึ่งถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเรา ส่วนวันนี้พอต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ